สวัสดีจ้า อยู่กับช่อง Jaja Sweden มื้อนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศเล
ธรรมชาติธรรมชาติ
ยธรรมชาติสุดๆจ้า นี่คือคือห่านเนาะจ้ะ <laughs> นี่คือบรรยากาศมีห่านขึ้นมากินอาหารนี่จ้ะแม่นบ้านเฮานี่นะเนาะแม่นบ้านเฮานี่จับไปลาบเบิด <laughs> นี่บรรยากาศรอบนอกจ้า นี่ห่านห่านเนาะพี่จ่อยเนาะห่านห่านกับเป็ดจ้านี่ บรรยากาศเขานี่แบบ คือเขามาให้อาหารสัตว์เนาะนี
เป็นมันมาหากินอ่า
่ เพิ่นมาหากินหญ้ากินปลานี่ก็คือนี่กุหลาบจ้าเป็นสวนสาธารณะ เออให้คนย่างเล่นเนาะนี่เป็ดน้อยห่านโอ้เยอะมากๆเลย
น้อยก็เป็นดอกงามเนาะ
ดอกกุหลาบสวยมากเลยจ้า
เตี้ยยังมาดอกหลายแท้
เป็นพันธุ์ของเขา เป็นพันธุ์พันธุ์กุหลาบอันดอก
ต้นเตี้ยยังมาเป็นดอก
จ้าแบบสวยมากเลย นี่พี่จอยสะอ่อนเนาะพี่ใหญ่สะอ่อนพี่จอยสะอ่อนกุหลาบอืม
อีหลีล่ะในเมืองเขาเนาะบ้านบ้านเขามันเป็นจังซี่บ่บ่มี
บอนี่กุหลาบบ้านเขาแบบ พี่จอยบอกว่ากุหลาบบ้านเขามันจับช่อดีมากเลยจ้านี่ เป็นทุกอารมณ์ขุมขนเลยแหมบ่คือบ้านเขานะ
เออมัน เออมันซ้อมันเป็นสิบสิบดอกแหมเฮ้ยสิบดอกแม่พี่น้องเอ้ยข้อยก็บ่เคยพ้อเลย
นี่ อืม นี่สะอ่อนเนาะ สิบดอก เออข่อยก็บ่เคยพ้อคือกันนี่ นี่ เป็ดน้อยลอยน้ำจ้า นี่คือสวนสาธารณะของคนที่นี่เนาะ นี่ ให้เป็ดลอยน้ำอยู่กับธรรมชาติบำบัดนะคะ นี่เป็ดลอยน้ำมา
น้ำเขาก็ใสใสเนาะ
อืม น้ำเขาใสมากเลยจ้ะ นี่ นกเป็ดอหย่างสิกระลึงคนจ้ะพี่น้อง มันบ่ย่านคนเด้เนาะเออมันอยู่กับคนนะจ้ะ เป็ดน้อยลอยน้ำ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระจ่อนแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา
มาเบิ่งนะผักกูดด้วยนี่ได้ผักกูด
ผักกูดอีหยังเป็นสิ
เอาอีหลีจ้ะ
พี่จอยว่าผักกูดว่าซั่นพี่น้อง
ผักกูดด้วยนี่
กินได้ติ
อืมเขาเจ้า
มันบ่แม่นเป็น เป็น
มันจะเป็นให้ขึ้นมาน่ะล่ะเฟิร์นน่ะคล้ายๆเฟิร์นน่ะ
เฟิร์นติ เบิ่งเบิ่งจ้า บรรยากาศรอบนอกเนาะ
เพราะว่า
มีเป็ด มีห่าน มีนก มีโอ ฟินฟินมากเลยจ้าทริปนี้แบบอยู่กับธรรมชาติ นี่แล้วก็รอบๆก็จะมีดอกไม้ นี่จ้าดอกไม้เขาสวยงามมากเลย วิวเขาดีพี่น้อง ครับ นี่ได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาติ ธรรมชาติบำบัดจ้า ธรรมชาติบ้านเขาเนาะที่เขาก่อสร้างมาโอ้สวยงามมากๆเลยจ้า เป็นลักษณะ เขาแบบสลักให้แบบ บ้านเฮาเนาะ แต่มันเป็นเมืองเขา เอามุมนี้ที่เขาไป มันบ่ อ่า นี่เป็นร้านเป็นร้านอาหารจ้า ตอนเย็นเนาะเขาก็จะมานั่งดื่มนั่งดื่มกันอยู่นี่จ้ะ
บ่แม่นช่วงนี้ช่วงโควิดเขาปิด
แบบ ช่วงโควิดเขาก็เลยปิดเนาะถ้าปกติจะสวยงามมากๆแล้วจ้ะเขาดีไซน์แบบเป็นหินแบบอนุรักษ์ไว้สวยงามมากๆเลยเนาะ
อืมโควิดเขาปิดร้าน
พี่จอย อืมโควิดเขาปิดจ้า นี่แหละ นี่ก็คือ <laughs> อพาร์ตเมนต์จ้า ข้างบนเนาะเป็นอพาร์ตเมนต์
เขาจะบ่ปล่อยทิ้งเขาจะบ่ทุบทิ้งนะ
เออเขาจะ
บ้านนี่เขาจะแบบว่า
บ้านนี่เขาจะอันบ่ทำร้ายจ้ะ แต่เขาจะบูรณะให้มันดูดี
ให้มันเป็นอั่นสิ่งที่
เออ เป็นสถาน เออ
ก็คือว่าเฮ็ดให้เงินน่ะมันได้เงินขึ้นมารัฐบาลเขาก็เลยสร้างเป็นบ้านพัก
เป็นบ้านพักเนาะตรง
เป็นอพาร์ตเมนต์ในหั้น
แต่ก่อนเป็นอิหยังก็แท่งแท่งเก็บน้ำสมัยก่อนเนาะจ้ะ
เป็นหม้องเก็บน้ำ เออ
เดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นบูรณะ
แท่งเก็บน้ำของเมืองนี่เอ้ทั้งใช้ทั้งเมืองเลยนี่นะ
จ้า
ใช้
เมืองนี้แต่ตอนนี้
มาปัจจุบันนี้เขาสิเฮ็ดเป็น อพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์คนอยู่ฮู้เฮีย
บ่